สวัสดีตอนเช้าวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 นะคะ พ่อแม่ทานข้าวเช้านะคะ กินโจ๊กค่ะ โจ๊กใส่ไข่ค่ะ ไม่ใส่ผัก แม่นั่ง กินโจ๊กกะจ้า โจ๊กใส่ไข่ไม่ใส่ผัก
เดี๋ยวมีสำนักข่าว
วันนี้วันพุธสีเขียว แม่ใส่เสื้อสีเขียว <laughs> ของพ่อโจ๊กใส่ไข่ไม่ใส่ผัก พ่อตักไข่ตุ๋นใส่ด้วยนะจ๊ะ พิเศษใส่ไข่ตุ๋นด้วย <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ
อืม
ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ พ่อแม่กินข้าวแล้วทำอะไรต่อ อืม เดี๋ยวก่อน พี่หนุ่ยคงจะเอาข้าวให้หมาก่อนตอนนี้เอาข้าวให้พ่อกับแม่ก่อน พ่ออิ่มแล้วเหรอ โอ้เก่งจัง
ถ้ามันหายใจเหนื่อยๆนะ หายใจเหนื่อยๆ
สวัสดีค่ะพ่อกินอิ่มแล้ว <coughs> แม่อิ่มแล้วยังแม่ก็อิ่ม <coughs> แม่ยังไม่อิ่มอ๋อพ่ออิ่มแล้ว โอ้ยพ่อกินข้าวหมดชามเลย พ่อกินข้าวหมดชามเลยเก่งมากๆกินโจ๊กหมดชามเลยโจ๊กใส่ไข่ พ่อเป็นไร เป็นไรปะ
หายใจเหนื่อยๆอะ
พ่ออิ่มแล้ว ฮะ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
พ่อกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ พ่อเก่งมากๆเลย พ่อมีน้ำเต้าหู้นะคะ เดี๋ยวค่อยกินก็ได้ น้ำเต้าหู้กับชามะนาว หาอะไร หาอะไรจ๊ะ
อิ่ม
อืม
อิ่ม
เออพ่อชูสองนิ้วแล้วชูสองนิ้วแล้วเออ เก่งจังเลยคนหล่อ เออ อาแม่อิ่มแล้วนะคะ <laughs> แม่อิ่มแล้ว <laughs> อาแม่ไปยืนข้างหลังพ่อนะ
อิ่มแล้วนะอิ่มด้วยกัน
ยังไม่ไป
พ่อแม่กินอิ่มแล้วทั้งสองคนเลยเออ
ยกยกมือ
เดี๋ยวอย่าเอ้ยเอาผ้ากันเปื้อนออกเลยคนหล่อเอาผ้ากันเปื้อนออกก่อนเออ เออหล่อหล่อหล่อ
สวยไหม
โอเค โอ้
โอเคไป
จ้า <laughs> ตาโตพ่อตาโตด้วย
เออ ไม่ได้ได้
<laughs> ฮะ
ได้
สุดยอด โอเค
ไม่
ฮะ
ไม่
เป็นไงจ๊ะ
ไม่ไหม
ฮะ
ไม่อิ่มไหม
แม่อิ่มไหมพ่อถามแม่อิ่มไหม
อิ่ม
พ่อถามแม่อิ่มไหม
อิ่มเลยจ้ะ
อิ่มเลยจ้ะ <laughs> อิ่มเลยจ้ะ
อิ่มเลยจ้ะ ถามว่าตาทำไมกินน้ำหลายอย่าง
มีน้ำเต้าหู้ก็ชามะนาว
แต่ก็นอนสบาย ไม่พลิกไปไหน ไม่ไปดิ้นไปทับใคร
นี่ไง
<laughs> ไม่ดิ้นไปทับใครเลย
ฮะ
<laughs> พ่อบอกเมื่อคืนนอนสบาย
เปิดพัดลมสบาย
ไม่ดิ้นไปทับใครเลย
ไม่ดิ้นไป
<laughs> ไม่ดิ้นไปทับใครเลย
ไม่ดิ้นเลย
เออ <laughs> ไม่ดิ้นไปทับยาย <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปให้พ่อกับแม่นะคะ
วันนี้ครึ่งวัน
จ๊ะ
วันนี้ครึ่งวัน
<laughs>
เอายกมือ
เดี๋ยวถ่ายรูปคนหล่อหน่อยหนึ่ง
ถ่ายรูปสาม
อืมสุดยอดแล้วยายสุดยอดแล้ว
สอง
สามสี่
เออเดี๋ยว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 มือปิดปากเดี๋ยวกันเอาใหม่สิเอาใหม่สิชี้อย่างนี้
ตาจะเม็ดมือปะปิด
หนึ่งสองสามโอ้ยคนหล่อเอ้ยนิ้ว
สี่สี่ ต้องนับสี่ไว้ยิ้มยิ้ม <laughs> เด็บ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วสองรูปสองรูป เดี๋ยวนะ
ได้ได้สบายแล้ว
อืม กินข้าวต้ม วันพุธใส่เสื้อสีเขียว
อืม
วันพุธใส่เสื้อสีเขียว ใครพูดอะ ฮะ
แม่ เอ้ยพ่อหลับแล้ว ดูเลย เป็นไฮไลท์ใน YouTube นะ
อืม
เนี่ย ไลฟ์สด
อืม
ได้สบาย นอนสบายไม่พลิก ไม่ได้มากกว่า
เก่งจังเลย
ไม่ ไม่คว่ำ น้ำก็ไม่กิน
คุณพ่อคนเก่ง <laughs> พ่อบอกเมื่อคืนนอนสบายไม่พลิกไม่ไปทับใคร
กลางวันก็สบาย
<laughs> อืม
อืม
โอเคแล้วเนาะคุณพ่อคนเก่งเนาะ คุณแม่ไม่ต้องเอาฝานี้มาครอบหรอก เอานี้ปิดก็ได้แค่นี้ มีชามะนาวกับ น้ำเต้าหู้นะคะ แม่นั่งอยู่ตรงนี้แม่จ๋าหันหน้ามาหน่อย
อืม
นั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกินข้าวอิ่ม
ข้าวอิ่มแล้ว
อย่านอนแล้วไหม
แล้ว กินโจ๊กอิ่ม
อย่านอน
กินโจ๊ก
แล้ว
แล้ว
อิ่ม
ฮะ
อย่านอนแล้วไหม
กินโจ๊กไม่ใส่ไข่เอ้ยไม่เอ้ยกินโจ๊กใส่ไข่ไม่ใส่ผัก <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะสวัสดีค่ะ พ่อพักสายตา